พอได้ซดแกงปลาฮ้อนๆ แล้วคิดฮอดบ้านหลาย 안녕 สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน มาซดแกงปลาฮ้อนๆ นำกันเด้อค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูตามใจลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้จ่มบ่ได้กินโดน แม่ย่าก็หามาให้กิน อันนี้เป็นเมนูฤดูร้อนนะซุมเจ้า จริงฤดูหนาวก็กินได้คือกันนั่นล่ะค่ะ ยิ่งเป็นคนไทยคือข่อยเด้อ กินเมนูแกงเมนูซุปในช่วงฤดูหนาวนี่เป็นอะไรที่สุดยอด กลับมาฮอดบ้านมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าเรื่องระทึกอีกแล้วค่ะ หรือว่าสิตาอีโตนเลยก็ได้ค่ะซุคน นี่เป็นอุทาหรณ์สอนใจค่ะ เป็นอะไรที่เกิดโดยที่เฮาบ่คาดฝันมาก่อน มีผู้ใดจำหลานสาวออมมาได้บ่ค่ะ ที่เบนบอกว่าเซาห้องเซาพ่อปู่อยู่ แล้วได้ย้ายห้องออกไปซื้อบ้านหลังใหม่ บ้านของคนเกาหลีก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะทุกคน คล้ายๆคอนโดบ้านเรา ก็จะมีห้องเป็นสัดเป็นส่วนเพิ่มมากขึ้น ว่าหลานสาวออมมานี่ มีลูกสาวสองคนค่ะ ห้องมันก็เลยไม่ค่อยเพียงพอสำหรับน้อง เพราะว่าน้องโตเป็นสาวแล้ว ต้องการความเป็นไพรเวทค่ะ ความเป็นส่วนโต น้องคนหนึ่งเข้ามหาลัย น้องคนหนึ่งขึ้นมัธยมปลาย พอเลิกเรียนกลับมาน้องก็คือจะตีกันทะเลาะกันทุกวัน แม่กับพ่อก็เลยปรึกษากันว่า ซื้อความสำบายใจซะ อาจจะตกลงกันนานแล้วแหละทุกคนว่าจะออกไปอยู่ข้างนอก ออกไปซื้อบ้านหลังใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิม อยู่บ้านพ่อปู่นี่ก็จะเป็นการเซานะคะ เซาระยะยาว เซาตั้งแต่น้องเพิ่งเกิดน่ะทุกคน ตั้งแต่หลานสาวลาวยังโตน้อยๆ สองคนน่ะ ตอนนี้ก็คือขึ้นมหาลัยแล้ว บ้านก็เลยแคบนะคะ ก็เลยออกไปหาซื้อบ้านใหม่ แต่การออกไปซื้อบ้านใหม่คราวนี้นะทุกคน ก็คือเป็นหนี้นั่นแหละซุมเจ้า ก็ตัดสินใจเป็นหนี้ธนาคาร กู้ธนาคารออกมา ไปซื้ออพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดเป็นห้องนะคะ เป็นของตัวเอง จ่ายอีหยังเสร็จสรรพเบิดทุกอย่างแล้ว ที่เบนเว้าปันซุมเจ้าฟังนั่นล่ะทุกคน ประมาณ 10 ล้านบาทไทย คือราวๆ ประมาณ 380 ล้านวอน ทางหลานสาวออมมาก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อโต๊ะ เตียง ที่นอน โทรทัศน์เข้าบ้านใหม่เนาะค่ะ ความที่ตึกมันก็ใหญ่ แล้วก็ดูดี บ่ได้คิดว่ามันสิมีปัญหาอีหยังใดๆ เข้าไปอยู่นี่คือแบบเพอร์เฟกต์ทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ตึกจะประมาณ 30 ชั้น เบนไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ชั้นไหนกันนะคะ ก็อยู่ไปประมาณ 2 อาทิตย์บ่ได้มีปัญหาใดๆ ค่ะ แต่พอมาวันนี้ทุกคน วันนี้วันเสาร์นะคะ เบนอัดคลิปวันเสาร์นะคะ หลานสาวออมมาโทรมาแล้วก็ร้องไห้ บ่รู้ว่าสิจับต้นชนปลายจั่งใด ออมมานี่สิเปรียบเสมือนน้าสาวนะคะ เพราะว่าแม่ของเพิ่นเนี่ยเป็นพี่สาวของออมมานะคะ ว่าแม่คือแก่แล้ว อีโมคือแก่แล้ว ปรึกษาอะไรก็น่าจะไม่ค่อยได้ความเท่าไหร่ ส่วนมากหลานสาวออมมาก็คือจะพึ่งพาพ่อปู่ พึ่งพาแม่ย่าซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เลี้ยงเอาเป็นลูกว่าเถาะไป หลานสาวออมมานี่เฮ็ดงานนำออมมาตั้งแต่น้องยังน้อยๆ นะคะ ตั้งแต่ลูกสาวเพิ่นยังน้อยๆ จนเท่าทุกวันนี้ก็ยังทำงานกับออมมาอยู่นะคะ แต่ว่าหยุดเสาร์อาทิตย์ งานจันทร์ถึงศุกร์ ก็เอิ้นแม่ย่าว่าอีโมเนาะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอีโม ห้องที่อยู่ข้างบนก็คือน้ำมันรั่วไหลลงมา ก็คือห้องเปียกหมดเลย แล้วพื้นอุ่นที่จะต้องเปิดฮีตเตอร์ทำความอุ่นก็คือพัง เปิดไม่ได้สักห้องเลย คือพังหมดทุกห้อง แล้วพอโทรหาช่างนะคะทุกคน ช่างก็คือบอกว่าต้องทำการซ่อม ก็คือต้องขนของทุกอย่างในห้องออก แล้วทุกคนคิดดูนะคะ ค่าขนย้ายเครื่องของเครื่องใช้ในบ้านของเกาหลี รอบหนึ่งแพงมากนะทุกคน เพราะว่าต้องใช้รถในการยก คืออยู่ชั้นที่สูงก็คือต้องใช้รถที่มัน ยกสำหรับยกสูงๆนะ ทุกคนเคยเห็นไหม ยกของออกจากห้องรอบหนึ่งไม่ต่ำกว่าแสนนะคะ ในการย้ายของออกจากห้องแต่ละรอบ ช่างบอกว่าถ้าจะซ่อมทั้งพื้นแล้วก็เพดานก็คือใช้ระยะเวลาในการซ่อมคือ 2 อาทิตย์ แล้วของก็ต้องเอาออกไปไว้ที่ไหนยังไม่รู้เลยค่ะ สิ่งที่ทำให้หลานสาวออม่าร้องไห้หนักก็คือลูกสาวกลับบ้านจะไปอยู่ที่ไหน คือไม่มีบ้านอยู่ คนเงินที่กู้มาจากธนาคารก็คือไปโปะที่บ้านหมดเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเงินก้อนใหญ่ แล้วจะต้องไปเช่าตู้คอนเทนเนอร์เพื่อเอาของไปเก็บในตู้คอนเทนเนอร์ในระยะเวลา 2 อาทิตย์ เป็นเงินเท่าไหร่ ขนของย้ายขึ้นย้ายลงอีกสองรอบเป็นเงินเท่าไหร่ คือในขณะที่หลานสาวออม่าพูดออกมาคือเบนสงสารมาก แล้วคือเบนก็ตกใจนะ ตอนนั้นเบนถามโอป้าไปว่า แล้วเจ้าของตึกเขาไม่รับผิดชอบหรอ ไม่มีเจ้าของโครงการ ไม่มีเจ้าของบริษัทไหนที่รับผิดชอบหรอ เกี่ยวกับการซื้อบ้านที่ตึกหลังนี้ โอป้าได้บอกกลับมาที่เบนว่าเจ้าของกิจการก็คือปิดไปเรียบร้อยแล้ว บริษัทล้มละลาย เจ้าของตึกก็ไม่มี เขาบอกว่าเขาไม่รับผิดชอบอะไรใดๆ เพราะเจ้าของโครงการก็ไม่มี ทุกคนคิดดูนะ มันยิ่งทำให้เบนรู้สึกหดหู่มากๆเลยว่า โอ้โห ทำไมเกาหลีมันน่ากลัวได้ขนาดนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์น้องสาวโอป้ามากินข้าวที่บ้าน เราก็เลยคุยกันนะคะว่าให้หลานสาวออมม่ามาอยู่บ้านน้องสาวโอป้า อยู่ไปก่อน อยู่ชั่วคราวในขณะที่กำลังซ่อมบ้านอยู่ สิไปเช่าบ้านอยู่ใหม่ก็สิแพงไปหน้าอีกค่ะทุกคน คือ ณ ตอนนี้ทุกคนในบ้านก็ต้องแก้สถานการณ์ช่วยกันก่อนนะคะ นี่เป็นสิ่งที่เบนคุยกับโอป้าตลอดนะทุกคนว่าเวลาจะซื้อบ้านคือสิ่งที่จะต้องคำนึง จะต้องรอบคอบที่สุดก็คือต้องรู้จักโครงการ เจ้าของโครงการไม่ทิ้งเรา ก็จะต้องรับผิดชอบในส่วนไหนบ้างเวลาที่เราเกิดปัญหา เบนบอกเลยค่ะว่าเบนจะไม่ซื้อที่เกาหลีแน่นอน แพงกะแพง ปัญหากะหลาย กลับไปอยู่ไทย ไปซื้ออยู่ไทยค่ะ จบ ลาวบ่ไปนำข่อย ข่อยกะสิเมียผู้เดียวข่อยนี่แหละพี่น้อง แต่นางก็ค่อนข้างโอเคนะคะ นางรู้ว่าที่ไทยซื้อบ้านถูกนะคะ บ่แพงคืออยู่เกาหลี